Amazing Tarot Amazing Tarot ว้าว Amazing Tarot สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักรายเดือนของคนโสดแล้วนะคะ เราจะพยากรณ์จนครบทั้ง 12 ราศีและแยกคลิปด้วย ไม่ว่าคุณจะอยู่ราศีอะไร หรือลัคนาราศีอะไรสามารถฟังคลิปนี้ได้ เป็นดวงรายเดือนในช่วงของเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2568 เกณฑ์รักไหนจะเกิดขึ้นกับคุณ หัวใจคุณรอรักเก่า 3 ราศีปรากฏขึ้นเด่นๆค่ะ ถ้าปรารถนาในเกณฑ์รักใหม่ 6 ราศีที่มีโอกาสโคจรมาเป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ให้กับคุณ มาแน่นอนค่ะสำหรับความรักคนโสดและคนรอรักใหม่นะคะ กับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ แล้วคนที่อยู่ในเกณฑ์ลัคนาราศีพฤษภวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของดูดวงความรักคนโสดนะคะสำหรับพวกคุณกัน ก่อนที่เราจะไปดูว่ารักใหม่เป็นอย่างไรรักเก่าราศีนั้นจะกลับมาไหมตรงกับหัวใจคุณเรียกร้องหรือเปล่า ก็ต้องมาดูพื้นดวงของคุณกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเข้าสู่ราศีอื่นๆนะคะ พื้นดวงของคุณในเดือนนี้นะคะ ต้องยอมรับว่าคุณน่ะ เขาเรียกว่ามีก็ดี ไม่มีก็ไม่เป็นไรมีภาวะของหัวใจที่ดูปรงๆกับความสัมพันธ์ นั่นหมายถึงคนที่ปรารถนารักเก่าก็รู้สึกว่าถ้าเขาจะกลับมาก็คงกลับมาแหละ แต่ถ้าเขาไม่กลับมาก็ไม่เป็นไรไม่ได้ทุกข์ร้อนแสดงว่าเราไม่มีบุญต่อกันมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นรักใหม่ก็อยากจะเจอคนดีๆ คุณก็จะไปเน้นขอพรความรักนะคะในเดือนนี้ หรือไปอธิษฐานขอพรว่าอยากได้คนแบบนั้นแบบนี้เข้ามาในดวงชะตา ก็จะมีอารมณ์แบบนี้ที่จะไปขอพรความรักด้วยนะคะ ถ้าถามว่าคุณเหงาไหม มันเป็นความเหงาที่ไม่ได้จับใจตลอดทั้งวันหรอกค่ะ คุณรู้สึกว่าอยากมีใครสักคนในช่วงเวลาที่คุณอยากไปไหนอยากทำอะไรอะไรแบบเนี้ยอยากจะมีเขาคนนั้นอยู่ข้างๆนะคะ แต่ในขณะที่คุณใช้ชีวิตโดยปกติอยู่แล้วเนี่ย คุณไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้น เพราะฉะนั้นคุณไม่ได้เหงาหรือว่าไม่ได้ต้องการใครทุก 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นนะคะ ถามใจตัวเองดีๆว่าจริงๆแล้วอ่ะความสุขของคุณคือการมีความรักหรือการอยู่บนโสดแบบหลั่นล้ามากกว่านะลองถามหัวใจตัวเองให้ดีๆ ดูแล้วก็ดูปรงๆนะ บางคนไม่ปรงก็ไปขอพรเขาเรียกว่ามันไม่มีตรงกลางอ่ะมีแค่ว่า ถ้าไม่มีฉันก็จะไปขอพร แต่ขอพรแล้วฉันก็ไม่ได้คาดหวัง เขาเรียกไปขอพรเพื่อที่จะไปขอพรให้บอกเทพเทวดานั่นแหละ แต่ถามว่าจะได้กลับมาจะมีคู่แบบไหนคุณก็ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้น เหมือนอยากลองดูมากกว่านะคะอ่ะเรามาดูกันกับเกณฑ์ราศีรักเก่าของคุณกันดีกว่าเนาะว่าปรารถนาให้ราศีดังต่อไปนี้นะคะกลับมาแล้วผลจะเป็นอย่างไรในคลิปพลังงานนี้บอกก่อนนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอความรักแตกต่างจากคลิปนี้คลิปนี้เพียงคลิปเล็กๆเท่านั้นนะฟังแล้วเบิกบานไว้ก่อนนะ3ราศีดังต่อไปนี้ค่ะที่เป็นเกณฑ์รักเก่าของคุณคือชาวราศีเมถุนชาวราศีตุลแล้วก็ชาวราศีกุมตรงใจหรือเปล่าฮะตรงใจกันบ้างหรือเปล่าคะถ้าตรงใจแล้วสิ้นสุดจุดมุ่งหมายปลายทางของคลิปนี้คืออะไร นะคะคือเขาจะกลับมาหรือเปล่าบอกเลยว่าคุณบังคับเขาไม่ได้ ถ้าคุณไม่ใช่ความสุขเขาเขาก็ไม่กลับต่อให้ณวันนี้เขาพูดเหมือนผูกมัดทางใจคุณแต่การกระทำเขาก็ไม่ได้กลับนะคะเขาเป็นคนที่ตรงไปตรงมาแล้วก็ชัดเจนซื่อสัตย์กับตัวเองคำว่าซื่อสัตย์ตัวเองก็ไม่ได้หมายความว่าซื่อสัตย์กับคุณนะเป็นคนที่ตรงไปตรงมากับตัวเองถ้าเขายังคงมีปัญหาอยู่ยังคงมีภาระแล้วมองว่าความรักอาจจะทำให้เขาต้องเสียสมาธินะคะเขาก็ไม่ได้คิดอยากจะมีใหม่หรือกลับมาหาคุณมันจะเป็นอารมณ์นี้และตอนนี้เหมือนเขากำลังมีโมเมนต์หรือว่ามีความสุขกับการทำงาน เรียนรู้หาเงินหาทองนะคะและเขาก็ต้องการความรักที่เป็นคนที่ตอบสนอง เขาเรียกว่าตอบสนองกับเขาได้นั่นหมายถึงว่านำพาอุ้มชูกันเสมอเหมือนนะคะ เหมือนเขาเก่งอย่างนี้เขาก็อยากได้แฟนเก่งแบบนี้อารมณ์ประมาณนี้ลองมองไปที่ตัวเรานะคะฟังคลิปนี้แล้วมองไปที่ตัวเราว่า เขาเป็นแบบนั้นอ่ะเขายังต้องการเราอยู่หรือเปล่าถ้าเขาต้องการเขาจะทิ้งร้างเราไปนานขนาดนี้หรือเปล่านะคะถ้าถามว่า โอกาสจะกลับมาเป็นในฐานของความรักน่ะไม่ค่อยเด่นนะสามราศีนี้แต่ถ้ากลับมาเพื่อที่จะมาเป็นเพื่อนกัน หรือเรามีปัญหานานๆทีปรึกษาเขาในเรื่องราวของปัญหาเขาก็จะมีเรื่องของคำแนะนำให้กับเรา ฉันฐานะเพื่อนคนหนึ่งพี่น้องคนเคยรู้จักคนเคยรักเท่านั้นเองตอนนี้เหมือนเขากำลังที่จะ เขาอยากได้แฟนอ่ะเขายังอยากมีแฟนแต่เขาอยากได้แฟนที่เสมอเหมือนเทียบเท่า มีความรู้ความสามารถคุยกันได้แบบรู้เรื่องรู้ราวเขาไม่ได้ต้องการ ถ้าสมมติเปรียบเปยเป็นคุณกำลังรอผู้ชายคนหนึ่งอยู่เขาไม่ได้ต้องการแม่บ้านแต่เขาต้องการ working woman ที่ทำงานเก่งแล้วก็เก่งงานด้วยอารมณ์ประมาณนี้ค่ะ ไปนอกไป อะไรนะไปรับแขกกับเขาได้ไปวงอยู่ในวงสนทนาได้ในขณะเดียวกันก็กลับมาเขามองเขาอยากได้ผู้หญิงเก่ง อารมณ์ประมาณนี้นะคะแต่ไม่ได้ต้องการผู้หญิงกวาดบ้านเก่งแต่ต้องการผู้หญิงที่ทำงานเก่งนอกบ้านเก่งนะคะก็ลองมองไปที่ตัวเราถ้าทุกคนคุ้นชินกับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot จะรู้ว่าบางทีคำพูดมันก็จะตรงไปตรงมานะคะจะไม่ค่อยปีนป่ายก้อนเมฆสักเท่าไหร่ไม่ค่อยจะนุ่มนวลซอฟกับเขาสักเท่าไหร่จะพาคุณลงถ้ำลงบ่อน้ำไปซะด้วยซ้ำไปนะคะแต่มันก็เป็นโลกแห่งความเป็นจริงนะดำดิ่งเข้าไปในใจด้านมืดของคุณน่ะบางทีเราก็อาจจะสร้างวิมาน เพื่อขังตัวเราให้มีความสุขหรือเปล่านะคะเป็นคนเคยเลิกกันในตำแหน่งเนี้ยมันรักจากจรกันไปแล้วเมื่อมันจรจากลากันไปแล้วมันก็กลับมาเหมือนเดิมเป็นไปไม่ได้ไม่ต้องไปเปรียบเทียบแก้วที่มันร้าวหรอกนะเปรียบเทียบว่าเขาเดินจากเราไปแล้วแล้วเขากลับมามันจะเหมือนเดิมได้อย่างไรนะขนาดอยู่กับเรายังไม่เหมือนเดิมเลยอ่ะ ถ้าถามว่ารอคอย3ราศีนี้ไหมก็แล้วแต่ไม่ได้ห้ามนะคะแต่ถ้าการทักกันการคุยกันการขอความคิดเห็นนานๆทีแล้วเขามีมิตรไมตรีจิตให้นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าปฏิสัมพันธ์ที่ดีที่สุดสำหรับคู่ของคุณหรือเปล่าคุณลองกำหนดวันเวลาในการรอดูนะคะถ้ามากเกินกว่านี้คุณจะได้เปิดประตูดวงมีความสุขกับความสัมพันธ์ใหม่ๆอ้าวไปต่อค่ะมาลุ้นรักใหม่กันดีกว่านะคะรักใหม่นะคะเปลี่ยนโหมดแล้วนะมาสู่เกณฑ์ลุ้นรักใหม่นะคะ6ราศีดังต่อไปนี้ค่ะจะเป็นเกณฑ์รักใหม่ให้กับชาวราศีพฤษภได้ว้าวุ่นใจแล้วนะคะกระชุ่มกระชวยนะคะโลกเป็นสีชมพูสายลุ้งเรนโบว์กันแล้วนะคะ6ราศีดังต่อไปนี้ค่ะเป็นราศีมีนราศีพิจิกราศีกรกฎนะคะราศี เมถุนราศีตุลแล้วก็ราศีกุมด้วย6ราศีนี้เย็นใจจริงๆนะคะอาจจะมาเป็นพลังงานให้ความเย็นใจชุ่มฉ่ำนะคะบางคนก็คุยกันอยู่เนาะจีจ๊ะจีจ๊ะและนะแต่ก็รอขยับสถานะจากคนคุยเป็นคนรักบางคนนะก็กำลังที่จะเข้ามาในดวงชะตาของคุณเป็นเดสตินีเนาะเป็นพลังงานของพรหมลิขิตนะเป็นปาฏิหาริย์แห่งความรักนะคะคุณมีเกณฑ์พบเจอคู่ที่เป็นคู่แท้คู่สมพงษ์เป็นราศีของเนื้อคู่ของคุณตามโชคชะตาวิ่งวนแล้ววนมาเจอกันจนได้นะคะคุณไม่ต้องทำอะไรค่ะอยู่ในจุดที่คุณเป็นธรรมชาติที่คุณเป็นคุณจะได้เจอพบความรักนะคะซึ่งเขาจะเป็นดวงจรจรเข้ามาพบคุณเท่านั้นเองนะคะและตกในตำแหน่งฐานของเนื้อคู่ความสัมพันธ์การสร้างครอบครัวด้วยมีเกณฑ์ที่จะคบกันยาวเพราะฉะนั้นดีใจด้วยกับคนที่รุ้นรักใหม่ในชาวราศีพฤษภนะคะมีเกณฑ์พบเจอความรักที่ดีค่ะเขาเข้ามาเพื่อดูแลเพื่อให้ความอบอุ่นหรือว่าเพื่อเป็นคนที่คอยให้กำลังใจเรานะคะมีเกณฑ์ที่จะพบเจอความรักเส้นทางการเจอความรักมี2เส้นทางที่เป็นพลังงานในคลิปนี้จริงๆคุณอาจจะเจอมากกว่านี้นะคะคลิปนี้เป็นเพียงคลิปสั้นๆหยิบยกมา2โมเมนต์นะคะ ที่เป็นเส้นทางความรักดีๆให้กับคุณ เส้นทางแรกคือโชคชะตาค่ะ คุณโดนวงล้อแห่งโชคชะตาได้กำหนดทิศทางของความรัก ดังนั้นจะทำให้คุณได้พบเจอเขาคนนั้นแบบราวปาฏิหาริย์แบบไม่คาดคิดนะคะ นี่คือการพบเจอความรักวิธีที่1ซึ่งเราไม่สามารถคาดเดากับปาฏิหาริย์แห่งรักของคุณได้เลย แต่ก็ขอให้พลังงานนี้จูนติดกับคุณและพบปาฏิหาริย์นะคะ และการเจอกันกับความสัมพันธ์ในรูปแบบที่2คือการอยู่ในเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นเรียนคอร์สสั้นๆ การไปลงเรียนหนังสือ การไปลงคอร์ส อาจจะเป็นลงคอร์ส แปลงผักปลูกต้นไม้ ลงคอร์สวาดภาพพู่กัน ลงคอร์สเขียนตัวหนังสือจีน หรือจะไปลงคอร์สที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะคะ หรือการไปเรียนต่อต่างประเทศสักเดือนนึงในเรื่องของเรียนภาษาหรือ2เดือน3เดือน บอกได้เลยค่ะว่า เกี่ยวกับเรื่องราวสถานคุณอาจจะเจอกันในแถวแถวแวดวงการศึกษา การเรียนรู้คอร์สสั้น คอร์สยาวนะคะ หรือการไป สัมมนาในเชิงวิชาการในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการศึกษาเราเรียนระดับตรีโทเอก คุณมีเกณฑ์พบเจออยู่ในแวดวงการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะเจอคนที่อยู่ในเส้นทางนี้ ในเมื่อเส้นทางโชคชะตานำมากับเส้นทางความรู้ความสามารถการพัฒนาตนเองนำมา คุณก็ต้องเจอคนที่อยู่ในเกณฑ์ระดับที่ถือว่ายอดเยี่ยมแหละนะคะ อย่างน้อยก็มีเส้นทางของความรักที่ดีและภูมิปัญญาที่ดีเนาะ และเขาเป็นคนแบบไหนล่ะ เป็นคนร่าเริงค่ะ เป็นคนมองโลกในแง่ดี เป็นคนที่ใช้เวลาว่างนะคะ กับการพักผ่อน การเดินทางท่องเที่ยวนะคะ การอยู่ กับสัตว์ เขาเป็นคนที่อาจจะเป็นคนรักสัตว์ด้วยนะคะ แล้วก็ชอบปลูกต้นไม้ รวมถึงอาจจะเก่งในเรื่องของคอมพิวเตอร์นะคะ และเป็นคนที่มีหัวในการแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะ เป็นคนมีรสนิยมนั่นเอง เรามาดูฐานะทางการเงินของเขากันบ้างนะคะ จัดอยู่ในกลุ่มของการเงินที่กำลังพัฒนาค่ะ กำลังพัฒนากำลังต่อยอดนะคะ เขาอาจจะมีงานประจำและอาจจะมีหุ้นส่วนในการทำหุ้นส่วนกับธุรกิจที่มีมากกว่า1ช่องทางของเขาก็เป็นได้นะคะ แต่เขาเป็นคนโรแมนติกมากนะ เพราะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์พบเจอความรักเป็นคนที่โรแมนติกมากๆ ดังนั้นความสุขความสมหวังความอบอุ่นมันเกิดขึ้นอยู่แล้ว เขาก็อยากมั่นคงคุณก็อยากมั่นคงในเมื่อต่างคนต่างมีสมการมั่นคงกับมั่นคงก็เท่ากับอยู่ด้วยกันอย่างยาวนานอยู่แล้วค่ะ ก็ดีใจด้วยนะ ปรารถนาให้พลังงานรักใหม่นี้เกิดขึ้นกับคุณ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าโอ้ยยังไม่เกิดขึ้นเลยอ่ะ ฉันอยากจะโรแมนติกโมเมนต์นี้จังเลย แนะนำนะคะ สิ่งง่ายๆเลยเปิดตู้เสื้อผ้าค่ะ คุณไม่ต้องไปบูชาอะไรเลยนะคะ เปิดตู้เสื้อผ้า สีที่เป็นสีมงคลของคุณ หรือว่าเครื่องประดับที่เป็นเครื่องประดับมงคลในด้านดึงดูดความรักประจำเดือน7นี้นะคะ ประกอบไปด้วยสีเหลืองนะ เฉดสีเหลืองทั้งหมดนะคะ เฉดสีน้ำตาลทั้งหมดนะคะ และเฉดสีฟ้า ฟ้ามันออกฟ้าเทอร์คอยฟ้าออกเขียวๆอ่ะ แบบเหมือนสีมรกตอะไรประมาณนั้นนะคะ ดังนั้นคุณมีเกณฑ์ที่จะใช้เฉดสีนี้อาจจะเป็นเสื้อผ้า อาจจะเป็นโบ อาจจะเป็นเครื่องประดับเล็กๆน้อยๆ ขอให้มีเพียงสีนี้อาจจะเป็นเข็มกลัดเล็กๆที่กัดเสื้อคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นแหวนวงเล็กๆก็ได้ เป็นต่างหูจี้เล็กๆก็ได้ ดังนั้นไม่จำเป็นต้องแบบว่าโอ้โห บอกสีเหลืองก็เหลืองทั้งตัวผึบผลับเป็น กล้วยหอมจอมซนเลยไม่ใช่นะคะ ดังนั้นคุณสามารถเลือกแต่งให้มันมีคลาสได้นะ ใส่นิดใส่หน่อยมันก็เสริมดวงในเรื่องของเขาเรียกว่าเสริมเคล็ดเสริมดวงในเรื่องของการดึงดูดความรัก การพบเจอกันครั้งแรก การใช้สีเหล่านี้ไปในการสัมภาษณ์งานได้ด้วยนะคะ ในครั้งแรกด้วย หรือใช้สีเหล่านี้เพื่อเสริมสง่าราศีในวันที่คุณมีนัดหมายสำคัญ การเจอเพื่อนหรืออะไรแบบนี้ก็จะทำให้คุณโดดเด่น แล้วก็เป็นที่หมายปอง แล้วก็จะดูโดดเด่นในหมู่เพื่อนด้วยนะคะ นี่คือสี เพราะฉะนั้นลองเลือกสรรสิ่งที่ใกล้ตัวเราก่อน ถ้าอยากไปขอพรความรักที่ไหนไปขอได้เลยแล้วแต่ใจคุณปรารถนานะคะขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามช่อง ขอบคุณการแชร์คลิปนี้เป็นค่าครูคนโสดแชร์คลิปคนโสดระวังเจอปาฏิหาริย์เหมือนหลายๆคนที่เจอในช่องของนักพยากรณ์วาสนานะคะ เพราะว่ามีการจิจะจีบกันบางทีก็จีบกันในคอมเมนต์นี่แหละค่ะนะคะ ก็ปรารถนาให้คุณพบเจอความรักราวปาฏิหาริย์นะคะ เพราะว่าคุณอยู่ในดวงปาฏิหาริย์มีอะไรสามารถเกิดขึ้นได้หมด ส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักถามนะ ใครอยากเรียนไพ่ยิปซีหรืออยากได้คู่มือของนักพยากรณ์ที่สะสมประสบการณ์เกินกว่า10 ปี อยากลองเอาไปอ่านเองนะคะ ลองดูค่ะนะคะ ติดต่อมาค่ะ ID Line อยู่หน้าปก YouTube กับใต้รายละเอียดของคลิปนี้นะคะ ใต้ description นี้ก็จะมี ID Line ของนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot นะคะ ฝากไว้เท่านี้ค่ะ มีความสุขมากๆ อมเพียงให้เกิดพลังงานดีๆ